งั้นพี่ที่เราก็สู่รายการมันนี่ฮีโร่ทีวีนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมมันนี่ฮีโร่ทีวีนะฮะมันจะมีเสียงรบกวนต้องขอประทานอภัยนะฮะเพราะว่ามาเล่นเพื่อนแอบกันอยู่นะฮะก็วันนี้เราจะมาตะลุย map ของคุณ Phasin Zaza เกมเมอร์ทีวีกันนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ map กระโดด สร้างโดย Phasin Zaza นะฮะ กดปุ่มด้านบนนะฮะโอเคไปกันเลยฮะ เนี่ยมันจะเป็น map กระโดดนะเดี๋ยวก็จะให้เอ๊ะไปเกือบตกเลยทีเดียวเชียวก็จะให้ลิงก์เราไป เดินเดิน ไอ้เชี่ยพิมพ์ แล้วเราจะมากระโดดกันเลยฮะเมื่อกี้อาจจะมีเสียงรบกวนนะฮะเพราะว่าไม่รู้ว่าใครแหกปากนะเฮ้ยเราก็โดดกันเลยฮะ ตกแล้วทำเซียนมาเรียนมานะฮะก็ ข้อมูลต่างกันยังไงฮะไม่ส่งเสียงดังกันอยู่นั่นเลยนะฮะ โอเคนะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดผมอัดคลิปนี้เสร็จนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะรีวิว map นะฮะรีวิว map mod แปลงร่างนะฮะแปลงร่าง mod แปลงร่างเป็น mod ก็โหลดมาแล้วนะฮะคือโหลดมาแล้วนะฮะ โหลดมาแล้ว อย่างนี้ต้องได้แล้วอย่างนี้ต้องได้แล้ว checkpoint โอเคโอ้โหด่านนี้งะกากมากเนาะ แม่ ไปทำมาใหม่นะน้องนะ โอเคปะ โอ้อันนี้ผมก็เล่นไปได้แล้วพักหนึ่งแล้วนะ โอ้ย ซอมบี้มันจะเยอะไปใส่นะน้อง ไม่มีเวลอะ อันนู้นไงเวล อ่า โอเค เป็นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆดิน้อง แม่ดูน้องแกดูน้องแก กูเสียวประตูพังมาก กูกูเสียวประตูพังอะ ปิดปิดปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอ็นก่อนฮะ เดี๋ยวจะให้ลิงก์โหลดแมปเอาไว้ใต้ล่างคลิปนะ ถ้าเกิดอยู่ดีนี่มันดังแป๊กขึ้นมานี่กูนี่จะร้องไห้กันเลยทีเดียวเชียว โอ้โหโอ้โหเสียง แม่ มันก็ว่าการ enchant มันจะอยู่ที่ดวงนะฮะ โอ้โห กูได้อะไรเนี่ย คุณได้ยินไหม โอ้โหเฮียแม่งมาจากไหนวะมาจากไหนมาจากไหน อือหือ โอ้โหโอ้โห ขุดฮะขุดฮะ จังหวะนี้ต้องขุดฮะ ชิบพ่อแล้วไอ้เฮียแม่งเมื่อไรจะได้วะ ขุดดิเร็วๆเออได้ละเดี๋ยวผมขอสิก diamond pickaxe ก่อนนะฮะ ครับ ทับอะไรวะ G I V E ใช่ไหม I E at P D I A M O N D P I C C K A X E โอเคได้มาละวิ่งมาเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย เอออุ้ยชื่อไม่คุณพี่อัน ขอโทษนะเพื่อน มาหัวหัวมามา ชั้นเลือดหนึ่งนะชั้นเลือดหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าดับเพชรมัน damage เก้า damage ตกก็ประมาณสักค่ะ damage ตกก็ประมาณสักโอ้โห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  ฉันจะตุ้ยตูดนายในห้องน้ำชายฉันจะตุ้ยตูดนายในห้องน้ำชายฉันจะตุ้ยตูดนายโอ้ยเชี่ยมึงกว่าจะได้ พอย เออมีแล้ว มีแล้วอย่าบอกนะว่าต้องขุดอะ ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า ฮะ what คุณขึ้นมาข้างบนเหรอ มันมีอะไรด้วย อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ย ชี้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 ขุดลงไปเรื่อยๆฮะ อือหือใครจะไป โอ้โหกูว่าแม่งทำไมมันเลย ฮะ ไม่มีไม่มี ให้ผมผมผมดูเทคนิคพี่แท็กเกอร์มา นี่นี่อ๋อ แถวนี้แถวนี้มีไหมแถวนี้ไม่น่ามี หรือเปล่า โอเคไม่มีไม่มีขุดขุดขุด โหกูว่าใช่ มานี่เลยไอ้หนู โอเคมาละ ฮะ เฮ้ยจบแล้วเหรอ เฮ้ยจบแล้วเหรอไม่น่าใช่มั้ง สัตว์ กดเพลนใหม่ไม่ต้องละโอเคนั่นก็ยังไงพานี้ก็ต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเพราะเขายังคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ถึงสองไลค์เนี่ยไปแล้วครับ